ตอนที่ 55 แกหลอกฉันแองเจล่าล้มลงไปจมกองของเสียที่ตนเพิ่งปล่อยออกมาทางเก่าเขาสลบตามเบอร์2ไปทำให้เหล่าลูกน้องในแก๊งตกใจจนพูดอะไรไม่ออกรีบวิ่งเข้ามาดูอาการของหัวหน้าของตนด้วยความเป็นห่วง พวกรุ่นพี่มีคนไหนยังต้องการที่จะสู้อีกไหมวิทูลเอ่ยถามพวกเขามาไม่มีแล้วได้ยินดังนั้นอีกฝ่ายก็ตอบในทันทีถ้าอย่างนั้นเอาตัวของเขาไปที่ห้องพยาบาลเถอะวิทูลบอกอื้อ พวกนั้นตอบรับแล้วแบกร่างของทั้งสองคนที่สลบไปที่ห้องพยาบาลพวกเราเองก็ตามไปเถอะวิทูลหันมาพูดกับวินเนอร์จะตามไปทำไมไปกินข้าวดีกว่าหิวจะแย่อยู่แล้ว วินเนอร์พูดขึ้นพร้อมลูบท้องของตัวเองด้วยความหิวนายไม่อยากรู้หรอว่าทำไมพวกเขาถึงมาสู้กับพวกเราวิทูลพูดนั่นสินะถ้างั้นนายไปรอก่อนแล้วกันเดี๋ยวฉันไปซื้อขนมปังกับนมก่อน วินเนอร์พยักหน้าแล้วพูดก่อนจะวิ่งไปที่โรงอาหารส่วนวิทูลก็เดินตามหลังแก๊งแองเจิลไปที่ห้องพยาบาล พวกนายยังอยู่งั้นหรอแองเจล่าพูดขึ้นหลังจากที่ตื่นมาแล้วเห็นวิทูลกับวินเนอร์กำลังนั่งกินขนมปังกันอยู่ที่ข้างเตียงรุ่นพี่ตื่นแล้วหรอครับวิทูลเอ่ยถามขึ้นพวกนายคงมาทวงสัญญาสินะ ได้เลยฉันไม่ผิดคำพูดหรอกต่อจากนี้ฉันจะทำตามคำสั่งของพวกนายแต่ถ้าสั่งให้ไปทำร้ายคนที่ไม่มีความผิดฉันจะไม่ทำเด็ดขาดและสมาชิกของฉันจะไม่รวมอยู่ในข้อตกลงด้วยพวกเขาไม่จำเป็นต้องเข้าแก๊งหมูผีของพวกนาย แองเจล่าพูดเดี๋ยวนะเจ๊พูดบ้าอะไรแก๊งหมูผีก็แก๊งหมูผีสิจะมาเกี่ยวอะไรกับพวกเราวินเนอร์พูดขึ้นด้วยความสงสัยเอ้าก็พวกแกเป็นหัวหน้าของแก๊งหมูผีไม่ใช่หรอก็พวกแกล้มเจ้าตีนหมูได้แล้วนี่ แองเจล่าพูดไอ้ที่ล้มตีนหมูกับลูกน้องของมันได้น่ะคือเรื่องจริงแต่พวกเราไม่ได้เข้าแก๊งหมูผีและไม่มีทางเข้าด้วยพวกเราแค่อยากจะใช้ชีวิตเรียบง่ายในโรงเรียนจนกว่าจะเรียนจบเท่านั้นเอง และไม่สนใจในการแย่งชิงอำนาจในโรงเรียนนี้ด้วยวินเนอร์พูดแต่ไอ้หมอนั่นมันบอกเองว่าพวกนายเป็นหัวหน้าคนใหม่ของแก๊งหมูผีและยังทำร้ายนักเรียนหญิงอีกแองเจล่าบอกรุ่นพี่คงโดนหลอกแล้วล่ะครับ ที่พวกเราไปจัดการกับพวกหมูผีก็เพราะพวกมันจับตัวเพื่อนของพวกเราไปเพื่อช่วยเพื่อนจึงเกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นแล้วพวกเราจะไปทำร้ายนักเรียนหญิงเพื่ออะไรครับวิทูลบอกนั่นทำให้แองเจล่ารู้สึกตะหงิดขึ้นมาแล้ว หรือว่าพวกแก๊งบีจะหลอกให้ตนเองมาสู้กับทั้งสองเพื่อตัดกำลังของแก๊งแองเจิลเมื่อคิดได้อย่างนี้ก็โกรธขึ้นมาทันทีไอ้เวรไอ้พวกมันหลอกใช้ฉันแองเจล่ามีสีหน้าที่โกรธจัดขอโทษพวกนายด้วยแล้วกัน แต่ไม่ต้องห่วงเรื่องที่ฉันพูดเอาไว้ว่าจะอยู่ใต้คำสั่งของพวกนายยังคงเป็นเหมือนเดิมเพราะนั่นคือคำสัญญาของฉันแองเจล่าบอกไม่จำเป็นหรอกครับพวกเราไม่ได้ต้องการตั้งแก๊งอะไรทั้งนั้น อย่างที่บอกไปแล้วว่าพวกเราต้องการแค่ใช้ชีวิตในโรงเรียนอย่างสงบสุขหากใครไม่มาหาเรื่องผมก็ไม่ไปยุ่งด้วยอยู่แล้วแต่ถ้ามีใครมายุ่งกับผมและเพื่อนๆของผมผมจะไม่อยู่เฉยแน่วิทูลพูดดีนายเป็นคนดี ฉันจะจำเอาไว้แต่ถ้ามีเรื่องเดือดร้อนอะไรก็มาหาพวกเราแก๊งแองเจิลได้ทุกเมื่อเลยนะแองเจล่าพูดขอบคุณครับในเมื่อเรื่องทุกอย่างเคลียร์หมดแล้วงั้นพวกเราขอตัวก่อนนะครับใกล้จะหมดเวลาพักแล้วด้วย วิทูลพูดก่อนจะลุกขึ้นยืนแล้วเดินออกจากห้องพยาบาลไปหัวหน้าคะแล้วพวกเราจะเอายังไงต่อดีคะพวกแก๊งบีมันบังอาจมากที่มาหลอกใช้เราจะปล่อยไว้ไม่ได้เด็ดขาดลูกน้องคนหนึ่งพูดฉันไม่ปล่อยมันไว้แน่ หลังเลิกเรียนพวกแกไปกับฉันฉันจะบุกไปซัดกับบีเบลซะหน่อยแองเจล่าบอก หลังเลิกเรียนเอาเจ๊แองเป็นยังไงบ้างได้ข่าวว่าแพ้ให้กับพวกเด็กม.4 สินะฮ่าฮ่าแองเจล่าพาสมาชิกทั้งหมดของแก๊งแองเจิลมาบุกถึงถิ่นของแก๊งบีที่อยู่ห้องชมรมศิลปะเก่าที่ตึกเรียนเก่าซึ่งไม่ค่อยมีคนใช้มากเท่าไหร่ เมื่อมาถึงก็เจอกับนักเรียนร่างใหญ่คนที่ยุให้เขาไปสู้กับพวกรุ่นน้องนั่งอยู่มันเห็นแองเจล่าบุกมาก็พูดจาถากถางเยาะเย้ยแกยังมีหน้ามายิ้มได้ใจอยู่งั้นหรอแกหลอกฉันไม่คิดว่าวันนี้ชะตาแกจะขาดบ้างหรอ แองเจล่าพูดชะตาใครขาดกันแน่ขนาดสู้กับเด็กม.4 ยังแพ้แล้วจะมีปัญญาทำอะไรกูได้วะนักเรียนร่างใหญ่พูดด้วยความเย้ยหยันมึงไม่รู้หรอกว่าเด็กม.4 มีดีแค่ไหนกูว่าให้มึงไปสู้กับเขา แค่นาทีเดียวก็คงน็อกไปแล้วแองเจล่าพูดฮ่าฮ่าหน้าขำกูนี่คือเบอร์2ของแก๊งบีต่อให้มึงมาเป็นกองทัพก็ทำอะไรกูไม่ได้หรอกเว้ยนักเรียนร่างใหญ่พูดพร้อมสีหน้าที่เหยียดหยามพวกเรารออะไรอยู่ กระทืบพวกมันให้เละแองเจล่าไม่ทนอีกต่อไปเขาร้องออกคำสั่งก่อนที่สมาชิกของทั้งสองแก๊งจะวิ่งเข้าปะทะกันส่วนตัวของเขาวิ่งไปหานักเรียนร่างใหญ่แล้วชกหมัดเข้าไปแต่อีกฝ่ายหลบการจู่โจมฉับพลันของเขาได้